สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาดูไก่ นะครับ ไก่พิเศษตัวหนึ่งเนาะ VVIP นะครับ Very Very VIP เนาะ ไอ้กำไว้ก็ได้ครับ กำนี่ก็ได้ เอากำ นี่เนาะนะครับ ตัวนี้มีผลงานเรียบร้อยละนะครับ สองครั้งเนาะนะครับ แล้วก็พิเศษเนาะ พิเศษอะไรเนาะ
ครับ
พิเศษ ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ 25 ครับ
25 อายุละครับ
ประมาณจะเข้าขวบเนี่ยครับ
จะเข้าขวบ
12 เดือน
คือ 12 เดือน มีถ่ายแซมเนาะ
ครับ มีถ่ายแซม
ถ่ายแซมนะครับ แต่ตัวนี้ VIP แต๊ๆ เลยนะครับ
นอกมาสองไก่ครับ
มีผลงานมาสองครั้งแล้วเนาะนะครับ เป็น VIP เลยนะครับ 25 เข้าขวบแล้วเนาะ
ครับ
สไตล์คือจะไดกัน
เป็นหน้าหงอนหน้าค้าง มีแข้งหน้านะครับ
หน้าหงอนหน้าค้างนะครับ มีแข้งหน้านะครับ เนาะ
แต่บ่เคยจนเข้าปีกนะ อาจจะบ่เคยจนไก่ไทยเข้าปีก อ๋อ ถ้ามันอาจจะมีรอยก็มี
แต่หลักๆ นี่คือแบบ ถ้าเข้ามาเนี่ยชอบอยู่แล้วเนาะ
ครับ ก้มมาครับ หัวระเบิดครับ มันชอบไก่หัวลงครับ
นี่นะครับ ต่อนี่ได้แต่งหรือมันทำเองครับไอ้
มันกัดคนเดียวมันครับ
อ๋อ กัดเอง
ปลายต่อมันเต้ากัน
เอาปลายต่อ ไก่ตัวนี้พิเศษนะครับผม
ครับ ใช่ต่อแล้วครับ
มีประสบการณ์กับมันสองสามครั้งละเนาะ พิเศษ
ใครชอบไก่ต่อ
เนาะ
ลองไปปั้นดูครับ
พิเศษนะครับ เข้าขั้น VIP ได้เลย VVIP เลย แต่ถ่ายแซมนิดหน่อย ใช้เวลาประมาณสักเดือนหน่อยเนาะ
ครับ
แต่รับรองว่า
ครับ
ไปไกลได้เลยหน่อยเนาะ
ครับ
เนาะ
ชนแพงเลยครับ
แพงเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ตักเข้ามานะครับ ตัวนี้ VIP ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มกับ ส.ประสิทธิ์ ของไอ้จื้อหยังนะ ขายหยัง ขายเองเนี่ย จื้อหยัง ขายตัวเก่าอะ
อ๋อ ส.ประสิทธิ์ฟาร์ม
ส.ประสิทธิ์ฟาร์มนี่นะครับ นี่เนาะ คนแบบเขาเรียกว่าฮักไก่แต๊ๆ คนหนึ่งเลยเนาะ ของไอ้สิทธิ์นี่
ครับ
เอา เดี๋ยวขอถามประวัติก่อน เลี้ยงไก่มากี่ปี๋ไอ้
เป็น 20 ปี๋
เป็น 20 ปี๋แล้วเนาะ
ครับ
แต่บางครั้งมันมีความจำเป็น
มีเวลาครับผม
มันมีความจำเป็นเนาะ
ครับ
มีความจำเป็น
กล้าเสื้อขาวมาให้ ครับ เลยจะปล่อยให้คนที่สนใจเอาไปเล่น ไปปั้นดู
แบ่งของดีไปเถอะเนาะ
ครับผม
ครับผม เนาะ นะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มกับ ส.ประสิทธิ์ฟาร์ม ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม